สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ ATube ช่องนี้ช่องเดิมค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมช่องรวมถึงท่านที่ช่วยดูโฆษณาและคลิปวิดีโอจนจบคลิปให้ด้วย แล้วก็หลายๆท่านที่ช่วยเขียนคอมเมนต์ให้ข้อมูลข่าวสาร อัปเดตต่างๆมาให้อย่างมากมายเลย เป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะคะ เอาล่ะสำหรับ เดือนหน้าเนาะเรียกได้ว่าสเก็ตน้องค่อยๆเผยออกมาทีละนิดทีละนิดนะ โดยเฉพาะงานแฟนมีตเนาะกลับมาอีกแล้ว ซึ่งเป็นที่คาดการณ์กันว่าหลิงออม onlyyou น่าจะพยายามถ่ายให้เสร็จ ภายในเดือนเมษายนนี้แหละ เพราะว่าเมษายนนี้รู้สึกว่าน้องคิวว่าง นี่ขนาดว่างแล้วนะ พอว่างๆบางทีก็บางวันก็จะมีงานลับงานเลิฟอะไรโผล่ขึ้นมาเนอะแวบๆว่างแล้ว อันนี้ถือว่าว่างสุดแล้วนะคะ ตั้งแต่ติดตามน้องหลิงน้องออมตั้งแต่ดังพลุแตกจากใจซ่อนรัก ถือว่าเดือนเมษายนนี้ เป็นเดือนที่น้องได้หายใจหายคอหน่อยนะคะอย่างน้องออมก็ยังมีโอกาสไปพบเพื่อนบ้างนะเพื่อนที่สมัยเรียนเนาะ มีเวลาได้ไปทานข้าวกับครอบครัวข้างนอกอะไรอย่างเนี้ย ซึ่งนับได้ว่าโอ้โห ตอนนี้น้องไม่ค่อยมีเวลาทำอะไรอย่างนั้นแล้ว และ พอ onlyyou ถ่ายจบเดือนหน้าก็น่าจะกลับมา เริ่มออกงานแฟนมีตก็คือ on tour ต่างประเทศเหมือนเดิมที่รู้ๆตอนนี้นะตอนนี้เท่าที่ทราบนะคะ มีประมาณ2ประเทศแล้วมาดูกันประเทศอะไรบ้าง อย่างที่ทราบกันดีคุยกันนักกันหนานะในที่สุดก็ออกมาอย่างเป็นทางการแล้ว ประกาศอย่างเป็นทางการแฟนมีต in เดี๋ยวจะโดนนะเอก็บอกมาเลย in ฮ่องกงค่ะ ในวันเกิดของพี่หลิงหลิงนั่นเองมาดูกันหน่อยมาดูกันหน่อยนี่หน้าตาเขาออกมาอย่างนี้ เขาบอกหลิงออมนะคะแฟนมีตติ้งที่ฮ่องกงในวันที่ 11 พฤษภาคม นะคะ บัตรราคาตั๋วที่นั่งมีสองราคา นะ นี่แผนผังตั๋วเวทีเป็นอย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวนะ จัดที่ไหนขอดูหน่อย จะเปิดขอขยายภาพหน่อยนะ มันตัวเล็ก ไม่เล็ก zoom in เข้าไปนิดหนึ่งนะคะ ใช้ชื่อธีมว่า Born in Love <laughs> เกิดมาก็ in love เลยอย่างเงี้ยเหรอ ชื่อธีมนะที่ฮ่องกง Born in Love จัดขึ้นวันที่ 11 พฤษภาคมเวลา 1 ทุ่มตรง ตรงกับวันอาทิตย์นะคะ ที่โรงแรมโฮปเวลนะ โรงแรมโฮปเวล ชั้นที่ 16 ห้องแกรนด์บอลลูม นะ แผนผังที่นั่งเป็นอย่างนี้ค่ะ เวทีก็คือสีดำเนาะ แล้วก็จะมี2ราคา ราคาตั๋วแพงสุดคืออยู่ที่ 2,288 เหรียญฮ่องกงนะคะ แล้วก็มีอีก range ราคาหนึ่งก็คือ 1,588 เหรียญฮ่องกง ไหนมาดูซิมาดูกันหน่อยมาดีกันหน่อยว่าตีเป็นเงินไทยประมาณเท่าไหร่ เลขสวยอีกแล้วนะคะ 2288 ตอนนี้เหรียญฮ่องกง 1 เหรียญฮ่องกงเท่ากับ 4.47 บาท ไหน 2288 คูณ 4.47 โห ตั๋วแพงอยู่ที่ 1227 บาทโดยประมาณนะ ก็คือหมื่นอัพอะค่ะ เอ๊ะ ฮ่องกงครั้งก่อนแพงอย่างนี้ป่ะ เอ๊ะจำได้ไม่มีที่ไหนถึงหมื่นนะ ยกเว้นที่ไหนอะ มันจะมีที่หลังๆ แฟนมีหลังๆ ช่วงปลายปีอะ ตั๋วจะแพงสุดแล้ว ฮ่องกงเป็นหมื่นหรอ เอ๊ะจำได้ครั้งก่อนไม่ถึงนะ ไหนมาดูซิใครจำได้มั่ง เอ๊ะคุณครูว่าไม่ถึงนะ แต่ครั้งนี้ถึงแล้วนะคะ ตั๋วแพงสุดถึงแล้ว ตั๋วราคาถัดมา 1588 1588 คูณ 4.47 ตั๋วลำดับถัดมาคือ 7,098 บาท 7,100 น่ะนะ ตีเป็นเลขกลมๆ มี2ราคาเท่านั้นเอง ยังไงเอ ปกติเห็นอยู่ประมาณ3ราคาเนอะ แต่อันนี้จัดอยู่2ราคา แน่นอนค่ะ สถานการณ์ อันนี้เอคิดเองนะ ปีนี้กับปีที่แล้วย่อมไม่เหมือนกัน ปีนี้ต้นทุนอะไรต่างๆ มันน่าจะขึ้นราคาน่ะ แล้วของฮ่องกงนะคุณเอ้ย ไม่ต้องพูดค่ะ ปกติก็แพงอยู่แล้วเนอะ มาปีนี้ก็คงจะแบบปรับราคาขึ้น ไหนมาดูซิ มาดู benefit กันบ้าง เจาะเข้าไปนิดนึงนะคะ เดี๋ยวนะ Born in Love หลิงหลิงควงกับออมกรณ์นภัสนะคะ Fan Benefit ค่ะ ตั๋ว 2,288 เหรียญฮ่องกงได้อะไรบ้าง Group Photo ค่ะ อันนี้จับฉลากเอานะ จะมี 80 ท่านที่ได้ group photo 2 ต่อ 1 นะ group photo 2 ต่อ 8 ในราคา 2288 เหรียญ ก็คือราคาเป็นหมื่นเนี่ย ได้หมดได้ทุกคนนะคะ ถัดมาได้รอบ sound check ได้ Special Gift ได้ Lanyard with VIP Pass ได้ Hi Bye ได้นะคะ sign poster เป็นจับฉลากจะได้ 700 ที่นั่งนะคะ แล้วก็เซ็นในโพลารอยด์เนอะ sign โพลารอยด์ได้ 20 คน 20 ผู้โชคดีนะ แล้วก็ได้รูปโพลารอยด์ที่ไม่มีลายเซ็นเนาะ 80 ท่าน ได้ e-sign poster ก็คือโปสเตอร์แบบ electronic sign นะ ทั้งหมดได้ทุกคน แล้วก็ได้ photocard ทุกคนนะคะ เขาบอกว่าสำหรับ เดี๋ยวนะ สำหรับตั๋ว VIP นะ ที่คนที่ได้รับสิทธิ์เป็นผู้โชคดีได้รับสิทธิ์2ต่อ1แล้วจะไม่ได้รับสิทธิ์2ต่อ8นะจ๊ะ ก็คือให้คนอื่นเขามั่งโอเคป่ะ ถ้าคุณโชคดีได้2ต่อ1แล้ว group photo อะค่ะ2ต่อ8คุณก็เท่ากับสละสิทธิ์ไปเลย ในขณะที่ตั๋วราคาที่2 1,588 เหรียญฮ่องกงได้อะไรบ้าง ได้ group photo 2ต่อ14ได้รอบ sound check นะคะ แล้วก็ได้ลุ้นโพลารอยด์นะ ได้ 20 ท่านนะคะ แล้วก็ได้ e-sign poster แล้วก็ได้ special photocard อันนี้ได้หมดทุกคนนะ ไหนมาดูกันหน่อย ไหนมาดูกันหน่อย คน inter fan เขาว่าไง inter fan บอกว่า ดูราคาตั๋วกับที่นั่งตรงนี้มันแปลกๆอยู่นะสำหรับตัวเขาเองนะเขาบอกทำไม Exhibitor ไม่ทำตั๋วทั้งหมดนะ เป็นราคา 2,288 เหรียญไปเลยทุกที่นั่งนะคะ เพราะว่าไอ้ตรงที่นั่งส่วนถูกอ่ะ 1,588 มันเป็นแค่ส่วนเล็กๆเท่านั้นเอง มีแค่ไม่กี่ที่นั่งเอง ประเด็นคือจะทำทำไมราคานี้คือแบบเล็กนิดเดียวเอง แล้วเขาหลังจากไปดูมาเขาไป search หามาเขาบอกว่าห้อง Grand Ballroom ของที่เนี่ย สามารถรองรับแขกได้ถึง 1,800 ที่นั่งเลยนะ เยอะนะ 1,800 ที่นั่ง แต่ถ้าดูจากรูปเวทีส่วนที่เป็นสีชมพูอะค่ะนะคะ 1588 เนี้ย มันจะอยู่หลังสุดนะ ถ้าเกิดว่าราคาเท่ากันมันก็ แต่คุณเข้าใจป้ายอยู่หลังสุด คุณดูนะ ตรงจุดหลังสุดเนี่ย ท่อนเดียวกันนะ มันจะมีสีเหลืองกับสีชมพูอะอย่างนี้ถ้าราคาเดียวกันหมด แต่เอก็ไม่เข้าใจท่อนที่อยู่สีเหลืองตรงนั้นน่ะ สีเหลืองที่เป็นหลังสุดอันนั้นน่ะเขาก็ราคาแพงสุดเนอะ2288เนาะมันก็อยู่หลังสุดเหมือนกัน ไม่รู้สิ เดี๋ยวต้องไปดูหน้างานจริงๆ เขาคงมีเหตุผลของเขาอะค่ะ ของ Exhibitor เขาคงนะ เดี๋ยวไปดูหน้างานจริงคงจะรู้เรื่องอะไรมากกว่านี้ อันนี้ก็คิดก็มารอลุ้นกันเพราะว่าช่วงนั้นเรียกได้ว่าน้องบินไปอย่างนั้นทีไรก็จะไม่พลาดอย่างเช่นน้องหลิงอย่างเงี้ย เดี๋ยวบินไปกวางโจวก่อนไปเป็นผู้จัดการสาขาร้านกาแฟที่กวางโจวใช่ปะเป็นอีเวนท์ที่กวางโจวกับกาแฟขี้ชะมดแล้วเดี๋ยวก็ค่อยกลับมาที่ฮ่องกงอีกทีนึงคือไหนๆบินไปแถวนั้นแล้วก็กวาดงานให้เรียบประมาณนั้นเลย จะได้ไม่เสียเปล่าเนาะเดี๋ยวมันยังคงมีแผนงานออกมาเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวมารอติดตามกัน คราวนี้มาถึงงานอีกอีเวนต์หนึ่งซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกที่น้องจะไปแฟนมีตที่นี่ หลายท่านพอได้ยินข่าวมาแล้ว หลายท่านยังไม่รู้มารู้พร้อมกันค่ะ อันนี้ข่าวแว่วๆมาว่า ต่อมาวันที่ 24 พฤษภาคมก่อนวันเกิดน้องออมเล็กน้อย เดี๋ยวที่เนี่ยมันจะไปจัดที่เกาหลี นะคะ 안녕하세요 พูดชัดไหมไม่รู้อะนะ เขาบอกว่าหลิงออม fan meeting in Korea วันที่ 24 พฤษภาคม ถ้าน้องไปจริงนะคะ อันนี้ยังไม่ทางการเท่าไหร่ แต่ว่าข่าวแว่วมาก็คงจะไม่พลาดจากนี้ละค่ะ ก่อนวันเกิดน้องออมเล็กน้อยเอว่าต้องมีเซอร์ไพรส์วันเกิดน้องออมที่เกาหลี นะคะ เรียกได้ว่าเขาบอกว่า เขาบอกว่าน้องออมกับน้องหลิงจะไปนะ ไปเดบิวต์งานแฟนมีตครั้งแรกที่เกาหลีก็รอรับกันเลยนะคะหลิงออม fan meeting in Korea อย่างเป็นทางการวันที่ 24 เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเอดูแป๊บหนึ่ง 24 พฤษภาคมนี้แล้วค่ะ เขาบอกอย่างเป็นทางการแล้วนะ ที่โกเขา อะไรจะโกหรือเกาหลีค่ะ นะ รายละเอียดเดี๋ยวจะประกาศให้ทราบในตอนต่อไป ตกลงยังไงเอ ก็แน่นอนค่ะว่าน้องจะไปกิมจีนะคะ ก็คือ ช่วงนี้ on tour ในเอเชียตะวันออกเลยค่ะ เดือนหน้า ก็ รับทรัพย์กันรัวๆก็ต้องส่งใจช่วยด้วยนะคะ ส่วนรายละเอียดยังไงเดี๋ยวมารอลุ้นกันว่าบัตรตั๋วที่นั่งที่เกาหลีจะราคาเท่าไหร่บ้าง แต่ที่รู้ๆคือ พอมีข่าวแว่วมาว่าน้องหลิงน้องออมจะไปเปิดงานแฟนมีตที่เกาหลีนะ เมื่อวานเอเห็นผ่านๆตา มีเอไม่แน่ใจบ้านคู่บ้านเดี่ยวที่เกาหลีถือกำเนิดขึ้นทันทีเลย ถ้าเอจะไม่ผิด3บ้านนะ เห็นผ่านๆตาว่าแบบบ้านเกาหลี3บ้าน ไม่แน่ใจคู่เดี่ยวนะ ก็เรียกได้ว่าดีค่ะนะ ไปเอาดุลการค้ากลับคืนมาบ้าง จะเรียกว่าได้ดุลไหมยังไม่ถึงกับได้ดุลหรอกนะ แต่ก็เอาไปคืนมาบ้างนะคะ ก็เดี๋ยวรายละเอียดสำหรับทางเกาหลีเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่เดี๋ยวถ้ามีเพิ่มเติมเดี๋ยวจะมาแจ้งในคลิปถัดไป แต่คลิปนี้ก็ต้องขอแสดงความยินดีปรบมือให้กับน้องหลิงน้องออมค่ะ ยังคงฮอตต่อเนื่อง นี่ขนาด onlyyou ยังไม่ on air นะ ยังขนาดนี้ เดี๋ยวถ้า onlyyou on air นะคะ แล้วแบบว่า ถ้าหนังมันทำสนุก ซีรีส์ทำสนุก การถ่ายทำโอเคดีอะไรอย่างเงี้ยนะ น้องหลิงเท่ น้องออมสวยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวคงจะยิ่งดังเป็นพลุแตกแล้วก็รีบโกยเลยค่ะนะคะ เรียกได้ว่าปีนี้ต้องโกยก่อนที่มันจะเกิดอะไรเราก็ไม่รู้ได้นะคะ รีบโกยก่อนเลย อัดรัวๆได้เลย พี่หลิงรู้งานรีบบอกเลยยังรับได้ค่ะ เคยรับได้ 4 วันต่องาน แปลว่าพี่หลิงประกาศเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ เดียนเหรอเอ พี่หลิงบอกเดียนสามารถรับได้ถึง 4 งานต่อวันเลยค่ะ เคยทำมาแล้ว แสดงว่ายังสามารถรับได้นะคะ ส่วนน้องออมเหรอคะ สู้ตายค่ะ เจเจว่าไงน้องออมพร้อมตามด้วย เอาด้วย เอากับเขาด้วยนะคะ พี่น้องคู่นี้เรียกได้ว่ารู้งานนะ แล้วก็ ก็ถือได้ว่าก็เป็นโอกาสที่ไม่ใช่ใครจะไขว่คว้าหาได้ง่ายๆในการไปโกยเงินเข้าประเทศอย่างนี้ก็ต้องดันน้องให้สุดค่ะ สุดลิ่มทิ่มประตูเลย ยังไงต้องดันน้องหลิงน้องออมแน่นอนในการโกยเงินเข้าประเทศนะ มากๆน้อยๆยังไงก็ต้องนะโกยเอาไว้ก่อนเลยสำหรับบางคอมเมนต์เอเห็นนะ บอกว่าเอ อยากให้รัฐบาลจ้างพี่หลิงน้องออมไปเป็นนะคล้ายๆทูตการท่องเที่ยวใช่ป่ะ เอคิดว่าตอนนี้ ไม่มีงบจ้างแล้วค่ะ <laughs> ทำไมหรอวันนั้นเอเจอนะใครๆก็คนรู้จักเนี่ยแหละก็ถามเขามีงานไหมแต่ก่อนเขาจะขับ เป็นฟรีแลนซ์นะก็เรียกได้ว่าจะรับงานแบบว่าของราชการบ้างของเอกชนบ้างคละเคล้ากันไปเขาบอกโอ้ยไม่มีงานเลยหลังเกิดแผ่นดินไหวงานทางราชการก็หยุดเลยไม่มีเลยนะคะส่วนเอกชนก็แลดูเงียบๆไปเลยทันทีหลังแผ่นดินไหว นะทั้งๆที่ช่วงเดือนเนี้ยเดือนสงกรานต์เดือนอะไรอย่างเงี้ยมันน่าจะฮอตมันน่าจะแบบว่า เงินสะพัดอะ ก่อนเทศกาลหยุดยาวอย่างเงี้ยเงินมันต้องสะพัดแต่เรียกได้ว่าไม่รู้นะแต่อันนี้ก็คือจากที่เอไปถามแบบว่าคนรู้จักอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่รู้ว่าท่านอื่นเป็นเหมือนกันไหมเขาบอกว่าเพราะฉะนั้นให้เอคาดการได้ใช่เอมองว่างบทางราชการไม่น่าจะมีพอมาจ้างแต่ตอนนี้มันอยู่ในยุคที่ว่าเราต้องแบบว่ามีจิตสำนึกเองเลยแบบว่าเราสามารถช่วยทางไหนได้ก็ช่วยๆกันโดยไม่ต้องเอ่ยปากขอไม่ต้องรับจ้างเพราะว่าเราก็รู้ๆอยู่นะเศรษฐกิจหรือว่างบอะไรอย่างเงี้ยมันก็ งบมันก็มีรั่วไหลไปอะนะบางทีนะจะมาจ้างอะไรที่มันเป็นประโยชน์จริงๆอย่างทูตการท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยถามว่ามีประโยชน์ไหมมีประโยชน์ นะแต่ว่ามันก็รั่วไหลไปกับอะไรอะ เก้าอี้อะไรอย่างเงี้ยนะเก้าอี้หนังลูกแกะอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นที่ได้ข่าวมาเนาะ งบตรงนี้ในส่วนที่จะเอามาทำประโยชน์จริงๆมันก็เลยนะคะรั่วๆหายๆไปบ้างก็ คงไม่มีงบมาจ้างประเด็นคือจะบอกอย่างนี้รัฐบาลคงจะไม่มีงบมาจ้างหลิงออมหรอกนะคะแต่ถ้าหลิงออมนะคะมีโอกาสก็ช่วยๆโปรโมทเมืองไทยอะไรไปแบบเนียนๆแบบที่น้องขายแบบไม่ได้ขายสไตล์น้องรู้ๆกันอยู่น้องจะแบบว่าเนียนๆนะคะใช้ผลิตภัณฑ์ไทยบ้างนะคะ เนียนๆไปอะไรอย่างเนี้ยเป็นต้นแต่ก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องโอ้โหผ้าไหมไทยจ๋าตลอดทุกงานก็ไม่ต้องเนียนๆจะได้ไม่รู้ไงนะคะบางทีก็หิ้วกระเป๋าของน้องสิงโตบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเนี้ยให้มันเนียนๆไปเดี๋ยวคือเข้าใจป้าคนสวยอะน้องหลิงน้องออมตอนเนี้ยประมาณว่าฮอตฮอตนะคะขึ้นแท่นจะทำอะไรจะหิ้วอะไรจะกินอะไรคนเขาก็พร้อมจะตามอยู่แล้วก็อาศัยอย่างเงี้ยแหละเนียนๆไปก็ไม่ต้องมีใครมาว่าจ้างนะคะแต่เราก็ทำด้วย ความมีความสุขอะทุกคนเลยนะตอนนี้หยิบจับอะไรได้ช่วยอะไรก็ได้ก็ช่วยๆกันมากๆน้อยๆนะเอคิดว่าอย่างนี้จะหวังงบจ้างแล้วถึงจะโฆษณาให้เมืองไทยคงไม่มีแล้วไม่มีงบแล้วจริงๆนะคะอันนี้ความเห็นส่วนตัวเองนะหรือว่าท่านไหนคิดยังไงก็มาร่วมแชร์ความคิดเห็นกันได้นะแต่ส่วนตัวเอมองว่าไม่มีงบจ้างหลิงออมแล้วจ้า นะจ๊ะพี่หลิงก็กินกุ้งเต้นแบบว่าเนียนๆไปจ้าน้องออมก็ใช้กระเป๋าน้องสิงโตเนียนๆไปจ้าอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะจ๊ะ อันนี้ต้องบอกก่อนความคิดเห็นส่วนตัวนะคะเอาล่ะก็นะได้เวลาขายของของเอเหมือนกันนะ ท่านไหนที่มีความประสงค์จะช้อปปิ้ง Shopee อยู่แล้วก็สามารถกดผ่านลิงก์ช่อง A ได้เลยนะคะทางคอมพิวเตอร์เนอะสำหรับท่านที่มาใหม่ท่านที่มาเก่ามีด้วยเหรอเอมาเก่าท่านที่อยู่เก่าอยู่แล้วอาจจะฟังจนเบื่อแต่ท่านที่มาใหม่นะคะจะอยู่ตรงหน้าจอคอมอะค่ะทางมุมซ้ายล่าง เอาเมาส์นะคะไปวนๆอยู่แถวนั้นเดี๋ยวมันจะโผล่ขึ้นมาเลยค่ะว่าคลิกดูผลิตภัณฑ์ก็คลิกเข้าไปเลยค่ะสำหรับท่านไหนที่ดูผ่านมือถือนะคะจะอยู่ข้างใต้ลิงก์ A ข้างใต้คลิปวิดีโอ A เนี่ยมันจะมีคำว่า more M O R E หรือว่าเพิ่มเติมก็กดเข้าไปเลยค่ะเดี๋ยวมันจะเป็นลิงก์สินค้าของ Shopee อาจจะเป็นยูซลีนกันแดด Smooth E กันแดดอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นไม่ต้องสนใจถ้าท่านไม่ได้ต้องการซื้อแต่ท่านก็จิ้มจิ้มเข้าไปค่ะนะคะจะกันแดด Smooth E กันแดด Eucerin อะไรก็จิ้มเข้าไปค่ะพอจิ้มเข้าไปแล้วเดี๋ยวมันจะพาท่านลิงก์เข้าไปในแอป Shopee แล้วก็ไปเลือกสรรหาสิ่งของข้าวของเครื่องใช้ที่ท่านต้องการซื้อหาได้เลยนะคะผ่านอย่างนี้แหละเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้ขอให้เป็นวันที่ดีของทุกท่านนะคะเบิกบานแจ่มใสกินข้าวชามใหญ่ๆโตๆจะได้แข็งแรงแข็งแรงโตไวๆกันนะทุกคนฉันโตจนโตไม่ได้แล้วฉันโตเต็มที่แล้วก็ให้ร่างกายสุขภาพแข็งแรงก็ได้ค่ะเอาล่ะสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณที่รับชมนะคะ